ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะเราก็ทราบใช่ไหมคะว่ากิจกรรมในการพัฒนาระบบสารสนเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง 6 step ยังจำได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ารูปแบบของการพัฒนาระบบสารสนเทศเนี่ยมันมีรูปแบบใดบ้างนะคะ ก็จะมาเข้าในเนื้อหากันเลยนะคะ ว่าในส่วนของรูปแบบการพัฒนาระบบสารสนเทศของเราเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถแบ่งกลุ่มเนี่ยเราสามารถแบ่งกลุ่มการพัฒนาระบบสารสนเทศได้เป็น 2 รูปแบบนะคะ เรามาดูกันนิดนึงว่ารูปแบบใดบ้างนะคะ แบบที่1นะคะก็คือการพัฒนาระบบสารสนเทศแบบดั้งเดิมคำว่าดั้งเดิมจริงๆมาจากคำว่า traditional อย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบเดิมที่ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีการ รวบรวมไว้แล้วว่าถ้าต้องการจะพัฒนาระบบ สารสนเทศที่ดีเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร แบบดั้งเดิมเนี่ยมันจะมีอะไรที่ค่อนข้าง strict คือวางแผนก็ต้องวางแผนให้ดี วิเคราะห์ก็ต้องวิเคราะห์ตามหลักการนี้ ออกแบบก็ออกแบบตามหลักการที่เรียนรู้มาเลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะมีเหมือนกับการมีแผนงานที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเราลองคิดว่าเราลองพัฒนาเองเป็นไงคะ ทุกอย่างเราต้องวางแผนให้ดีพวกนี้มันก็จะต้องมาด้วยกับเวลาถูกไหมคะ ใช้เวลาค่อนข้าง ในการวางแผนเตรียมการอะไรให้พร้อมนะคะ แต่ถ้าเราวางแผนที่ดีผลลัพธ์มันออกมาดี แต่ถ้าเราวางแผนพลาดเป็นไงคะ วางแผนตั้งนานแต่ก็พลาด สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันก็อาจจะมาได้ออกมาไม่ตรงตามที่ผู้ใช้ต้องการก็ได้ นะคะ แบบที่2เนี่ยจะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าการพัฒนาระบบสารสนเทศแบบ Agile นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะเน้นในส่วนของผลลัพธ์ที่ได้ คือมองเน้น output เลย มองเน้น product ของเรา product ของเราคือระบบสารสนเทศนะคะ ซึ่งหลักๆคือทำอย่างไรก็ได้ ขอให้ได้ product ออกมาเนี่ยให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อ พอได้ผลลัพธ์ออกมาเร็วแล้วเป็นไงคะ ผู้ใช้เห็นผลลัพธ์ ผู้ใช้ก็บอกได้เลยว่าโอเคไม่โอเค มองง่ายๆระบบสารสนเทศของเราเหมือน Product เลยถูกไหมคะ ถ้าออกมาแล้วมันไม่ตอบโจทย์ คนที่ใช้งานเขาก็จะมี response หรือมี feedback กลับมาแล้วนะคะ หน้าที่ของเราคือรับ feedback ตรงนั้นออกมาแก้ไข ดังนั้นในส่วนของการพัฒนาแบบ Agile เป็นไงคะ ก็คือมันจะต้องมีการใช้การปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนที่พัฒนาเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็คนที่ involve หรือคนที่ใช้งานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นให้เห็นความแตกต่างเนอะแบบที่1เนี่ยคือมองง่ายๆ ตามแบบแผนแล้วก็เตรียมการมาดีนะคะ แต่ก็ใช้เวลา นะคะ เรามาดูในส่วนของแบบ traditional development นะคะ หากเราไปอ่านในส่วนของเนื้อหาแล้วเนี่ย ก็จะมีรูปแบบของแต่ละแบบแต่ละแบบ ซึ่ง pattern จริงๆ มันคล้ายๆกันแหละนะคะ ทุกคนยังจำ step ของ 6 step ที่ในส่วนของคลิปแรกเราพูดไปแล้วถูกไหมว่าในส่วนของคลิปแรกเนี่ยเรามีทั้งหมด 6 ขั้นตอน จะเห็นว่าในแต่ละภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น waterfall model iterative development นะคะ หรือพวกเป็น spiral พวกนี้นะคะ จะเห็นว่ามันก็จะมีแฝงด้วย 6 ขั้นตอนพวกนั้นแหละ เพียงแต่วัฏจักรของมันการเวียนพวกนี้นะคะ แล้วแต่ว่ามันจะเวียนลักษณะเป็นลำดับขั้นก็เป็นเหมือนน้ำตก นะคะ จะมีน้ำตกแบบทางเดียวก็มีนะคะ หรือจะมีน้ำตกคือทำเสร็จแล้วใน step หนึ่งแล้วก็มาทำ step ถัดไป แล้วก็ตรวจสอบแล้วเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่ก็ย้อนกลับไป step ด้านบนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่ามันคือเอาพวก process พวกนี้ที่เรา เรียนรู้กันในคลิปแรกนะคะ เอามาทำในส่วนของการ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วางแผนนะคะ วิเคราะห์ออกแบบพัฒนาพวกนี้นะคะ ก็จะมี วงจรของมันนะคะ การเคลื่อนไหวที่รูปแบบแตกต่างกัน แต่ตรงนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนาน นะคะ มาดูในส่วนของแบบที่ 2 หรือกลุ่มที่2นะคะ คือการพัฒนาระบบสารสนเทศแบบ Agile นะคะ ลักษณะตรงนี้ถ้าใครไปเจอคำที่เขาพูดจะมีบางคนพูด Agile อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ จะ Agile Agile ก็ได้ยังไงก็ได้นะคะ ก็จะมีหลักๆที่ถ้าไปอ่านจริงๆเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะคะ แต่ในที่นี้ลองแนะนำคำที่อาจจะนักศึกษาอาจจะไปดูต่อได้นะคะ จะมี extreme programming ชื่อก็บอกอยู่แล้ว extreme programming หลักๆ คือเหมือนลงโค้ดเลยลงโค้ดเลยนะคะ ถัดไปคือ Scrum นะคะ อีกอันหนึ่งคืออันนี้อ่านว่า Kanban นะคะจำง่ายๆว่าเหมือนการบ้านก็ได้เนอะ Kanban นะคะ ซึ่งหลักๆ ตรงนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูสักสองตัว นะคะ ก็ในส่วนของลักษณะของที่เป็น ไม่ว่าจะเป็น Kanban เนี่ยลักษณะของการทำงานคือไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายนะคะ 1. list สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Trello ซึ่งนักศึกษาจริงๆสามารถเอาตัวนี้ไปใช้กับงานอื่นๆก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะใช้ในส่วนของการวางแผนการเหมือนกับการทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งระบบสารสนเทศของเราก็เหมือนกับเราทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งถูกไหมคะ ซึ่งตรงนี้หลักๆ มันก็จะมีทั้งหมด 3 คอลัมน์นะคะ อันที่ 1 คือ สิ่งที่ฉันต้องทำคือ to do อันถัดไปใน to do เนี่ยเราก็ควรจะต้องมา list แล้วว่าอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลัง หลังจากนั้นเราก็หยิบช็อปในส่วนที่ต้อง to do เนี่ยมาทำนะคะ เมื่อเราดำเนินการเริ่มดำเนินงานเนี่ยเราก็ย้ายมาอยู่ในส่วนคอลัมน์ที่ 2 เรียกว่า in progress นะคะ แล้วถ้าทำเสร็จแล้วก็ย้ายจากงานนั้นจากคอลัมน์ที่ 2 มาอยู่คอลัมน์ที่ 3 นั่นคือ done นะคะ ตรงนี้จะให้เห็นว่าเราสามารถติดตามงานของเรา และงานของเราก็เสร็จเป็นลักษณะของชิ้นส่วนที่เราแบ่ง task ออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถติดตามได้ง่าย แล้วก็ดูได้ว่า เอ๊ะ มีอะไรที่เราต้องแก้ไข เราก็สามารถโยกย้ายออกมาได้ง่ายนะคะ อันถัดไปคือ Scrum นะคะ มาดูภาพนี้ง่ายๆนะคะ Scrum จริงๆ ก็จะคล้ายๆกัน จะให้เห็นนะคะ จากภาพนะคะจะมี Product Owner จริงๆ ก็คือคนนี้คือเป็น Stakeholder ที่ดีในระบบเลยนะคะ คือเขาจะบอกว่าเรา Product ของเราเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ list ออกมาว่าเรามีงานอะไรบ้างที่เราต้องทำนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะคล้ายกันละค่ะ ก็คือใน task แต่ละ task นะคะ ก็จะมีการจัด prioritize นะคะ หรือจัดลำดับความสำคัญนะคะ แล้วก็จะมีทีมเนี่ยมีการหยิบเอามาพูดคุยแล้วก็มาจัดการนะคะ โดยในส่วนของ Scrum เนี่ยจริงๆ หลักๆ การดำเนินงานเนี่ยคือเขาจะมีการ meet up ทุกวันนะคะ ตอนเช้ามาเลยเขาจะใช้คำว่า daily stand up นะคะ มาถึงเนี่ยก็ประชุมกลุ่มเลย วันนี้มีงานอะไร เมื่อวานนี้ทำอะไรเสร็จไม่เสร็จนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีการติดตามแล้วก็ดูงานอย่างใกล้ชิด นะคะ แล้วก็จะมีการวนรอบแบบนี้นะคะ ใน sprint ของการวนรอบของ Scrum นะคะ จะเห็นว่ารูปแบบของการทำงานพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเหมือนกับ ทบทวนงานทุกวันนะคะ แล้วก็ดูว่างานไหน เราทำสำเร็จงานไหนทำไม่สำเร็จไม่สำเร็จเพราะอะไร เราก็จะมีคนที่เป็น Scrum Master เนี่ยเป็นคนเหมือนกับฟันธงว่างานนี้เสร็จแล้ว งานนี้เสร็จแบบไม่ดีก็กลับไปจัดการใหม่นะคะโอเคเนาะอันนี้จะได้เห็นภาพว่ารูปแบบของการพัฒนาระบบสารสนเทศเนี่ย มันมีทั้งแบบจะใช้แบบดั้งเดิมก็ได้นะคะ หรือจะใช้แบบ Agile ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร่งรีบละกันนะคะ ถ้าเรามองว่างานของเราต้องด่วนแหละนะคะ อาจจะต้องลองพิจารณารูปแบบที่ 2 ก็ได้นะคะ แต่ถ้างานของเราเป็นระบบงานใหญ่ ดังนั้นเวลาที่ทำเราควรต้องวางแผนดีๆ อาจจะต้องใช้แบบ traditional ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ดังนั้นในส่วนนี้ทุกคนพอมองเห็นแล้วล่ะว่ารูปแบบในการพัฒนาระบบสารสนเทศนะมี 2 รูปแบบใหญ่ๆนะคะ แบบดั้งเดิมกับแบบ Agile นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ เราจะมาดูในรายละเอียดกันนิดนึงว่า ในส่วนของการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อให้ได้ข้อมูลหรือระบบสารสนเทศที่ดีเนี่ยเราควรต้องดำเนินการอะไรต่อนะคะ